สวัสดีนักแฟนเกมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ keng review ก่อนที่เราจะเริ่มเกมในวันนี้คือผมสับสนระหว่างสองเกมว่าจะ cast อะไรก่อนดีระหว่าง Disorder กับ Solar Escape นะครับสองเกมนี้เป็นเกมจากค่ายเดียวกันนะครับ ก็ Disorder ออกมาก่อน Solar Escape ออกมาทีหลัง ก็คือเขาประกาศว่าจะมีภาคใหม่ทั้งสองทั้งสองเกมนะครับ ก็วันนี้ผมขอเลือกแบบดังดังเกินดังไปดังไปอยู่ไหนวะอ๋อเดี๋ยวนะรู้จักความพอดีในชีวิตไหมเนี่ยเท่านี้แล้วกันเนาะน่าจะกำลังดีไม่รู้นะถ้าดังไปบอกนะเกมนี้จริงๆแล้วผมอะเล่นเคลียร์ไปแล้วแต่ว่าเขาจะมีภาคใหม่ผมก็เลยเอามาเล่นซ้ำอีกทีนึงเล่นแล้วก็เรียงลำดับเรื่องจริงๆก็ตอนผมจะเรียงลำดับเรื่องแล้วก็สรุปให้ในตอนท้ายเป็น part เกมนี้มีสิบตอนนะครับก็สำหรับหลังจากเล่นจบแล้วเดี๋ยวผมจะทำเป็นแบบคล้ายๆเทอรี่หรือว่าสรุปเรื่องให้นะครับก็โอเคเราเริ่ม Disorder บทที่หนึ่งนะครับ Red as Rose แดงดังกุหลาบ New game ครับถ้า continue เนี่ยเดี๋ยวเอกใช่ปะโอเค New game New game แล้ว continue คือจะ save ที่จะเล่นจบแล้วคำถามว่าจุดจุดจุดสามครั้งครับนี่เลยเรามาจะแลกได้ไหม ใครกับใครก็ไม่รู้ครับ ว่าไงนะ เดี๋ยวเอาเสียง ฉันบอกว่าให้นายเดี๋ยว ฉันบอกว่าให้นายนะตั้งแต่แรกตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ตอนที่นายไปเป็นนักสืบ อืม งั้นก็คงต้องเล่าย้อนไปที่คดีนั้นสินะ ฉันยังจำคดีนั้นได้แม่นเลยแหละ เพราะมันทำ เพราะมันทำให้ฉันได้เจอกับเธอคนนั้น ผมขอหยุดแป๊บ หยุดอ่านแป๊บนึง ความพยายามให้เป็นผลครับ อะไรเนี่ย มันจอมันเล็กมากเลยอะ โอเคต่อครับ เพราะมันทำให้ฉันได้เจอเธอคนนั้น ช่างสุขใจเหลือเกิน ขอ เรา ทุย Episode หนึ่ง Episode หนึ่ง Red as Rose งานภาคงานแรกของผมเลยเนี่ย อ่า ยาอเมริกาไม่เกี่ยว โอ้ เช้าวันใหม่ เช้าวันแรกในฐานะนักสืบเอกชน เอาล่ะ ไปหาอะไรกินแล้วไปหาลูกค้าดีกว่า อันนี้น่าจะเป็นตัวเราใช่ไหม ไปดูประตูโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เพลงเป็นคน เพลงตอนต่อสู้ในเพลงไว้อ้างมันสุดท้ายว่ะ ฮะ เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ใช่บ้านของแจ็ค ชื่อเบรซิลเวอร์เรย์หรือเปล่า แจ็คซิลเวอร์เรย์นะพ่อฉัน ฉันชื่อครอสครอสซิลเวอร์เรย์ แล้วกันแล้วพ่ออยู่ไหน พ่อฉันเสียไปไม่นานนี่เอง ยังไม่ให้ช่างซ่อมเลย เออ มันก็แย่สิ เธอรู้เรื่องเธอต้องการอะไรกับพ่อเรานะ เธอมีอะไรงั้นเหรอ ผิดเสียง นายต้องช่วยฉันนะ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆสิ ปากอยากชิบหาย โอ้ ปากทั้งหลายตัวเนี่ย เธอชื่ออะไร ฉันชื่อแฟร์ แฟร์ เริ่มจาก เกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้ วันนี้ฉันไปเยี่ยมลูอิสแล้วลูอิสคือใคร เขาเป็นแฟนฉันเอง ลูอิสไม่สบายฉันเลยถามว่าจะไปเยี่ยมเขาที่อพาร์ตเมนต์หลังโรงเรียน ฉันไปถึงฉันก็เคาะประตูเรียกเขาตามปกติ แต่ว่าไม่มีใครมาเปิดให้ ฉันเลยกุญแจไขเข้าไป เธอมีกุญแจด้วยเหรอ ก็ต้องมีสิ ฉันไม่ใช่เขานะ นึกว่าเข้าไปในตัวฉันนะ ปรากฏว่ากุญแจไม่ได้ล็อก ฉันเลยเข้าไป แต่ก็เกิดแผ่นดินไหวไม่ใช่ แล้วฉันก็เห็นเขาจมกองเลือดอยู่ ตอนนั้นฉันกลัวมาก ฉันโกรธจนชีพจร เดี๋ยวผมตื่นเต้นในการพากย์ครั้งแรกมากเลย ตอนนั้นฉันกลัวมาก ฉันจำชื่อชายเขาไม่ได้เลย ฉันเข้าแล้วก็มีคนมาเห็น ฉันพยายามอธิบาย เขาไม่ฟัง เขาจะกรีดร้อง ฉันก็เลยวิ่งหนีมา แล้วก็เห็นป้ายโฆษณาสำนักงานสำนักงานนักสืบของห้องนายเข้า นี้นี่เอง นอนหนูตกหมาตัวเนี่ยเกมนี้เป็นเกมเวอร์ชันเก่านะครับ ถ้าเขาแก้บั๊กหรืออะไรเนี่ย ก็น่าจะแก้ตัวภาคสองด้วย นอนหนูหายหลายตัวเนี่ย นายต้องช่วยฉันนะ ฉันไม่ได้ฆ่าเขา เธอทำผิดพลาดนี่ว่าที่วิ่งหนีมา นั้นก็ดูเหมือนว่าเธอเป็นคนร้ายชัวร์ นั่นมันคิดอะไรไม่ออกนี่ เป็นใครก็ต้องหนีเท่านั้นแหละ คดีฆาตกรรมแล้วเหรอ ไม่เรียนสมญาด้วย จริงๆแล้วการแก้ต่างง่ายกว่าทนาย แต่ว่า แต่ว่านั่นมันสำหรับการต่อสู้ชั้นศาล ถ้าเป็นการต่อสู้กันในที่เกิดเหตุแล้วก็ ฉันจะหาความจริงมาแก้ต่างให้เธอเอง จริงนะ ขอบคุณมาก งั้นก็เริ่มที่อพาร์ตเมนต์ของแฟนเธอก่อนเลยแล้ว ได้แฟกมาครับ กับในการแฟน แฟนสอง แฟนสาม ไปที่ Riverside Apartment ฉันมีลูกศรการเดิน สามารถกด E S C เข้าเมนู V เพื่อดูสถานที่แฟกเพื่อดูความต้องการ ไม่ต้องการหลักฐาน และคำให้การต่างๆที่อยู่รอบคอบ เอาผมจะบอกว่าเกมนี้ก็จะอารมณ์เดียวกับเกมอะไรอะ ชื่อไลท์อีกครับ อะไรคือแบบ เท่แค่ อะไร เดี๋ยวมันจะมีให้เราเลือกครับ ซึ่งเราห้ามเลือกผิดเกินจากนี้เขาบอก มันก็ตาย ต้องไม่ต้องหายใจมากเพราะเกมนี้มีโซเซฟระหว่างทาง แล้วผมกดสี่มันก็ข้ามหมดไปแล้วผ่านทัน แล้วไงต่อ เออ เย่อะไรวะฉันเดินมาตามทางทางทางนี้ตอนหลังเลิกเรียนแล้วไงต่อประมาณนี้แต่ฉันไม่ซื้อกุหลาบสีแดงจากร้านค้า กุหลาบสีแดง ตัวใหม่มา อ้าว แต่ เจ๊ มา โออีกแล้วเหรอ เห็นว่าช่วงบ่ายสี่โมงก็พักรอบแล้วนี่นะ ไม่ไหวจริงๆกับค่าของตัวสองตัวไม่ตาย อืมมีธุระที่ไหนอ่ะ พ่อหนูนี่ใครอ่ะ ผมชื่อเขา เป็นเพื่อนกับแฟนครับ ระวังลูอิสจะหึงนะ เออพูดถึงลูอิส เมื่อกี้ก็มีตำรวจมาที่อพาร์ตเมนต์ด้วย ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น นี่เจ๊ ผมขอถามอะไรคุณหน่อยสิครับ ได้ไหมครับ ได้ได้สิครับ วันนี้แฟนซื้อดอกกุหลาบร้านคุณ นะครับ ใช่แล้วครับเธอซื้อกุหลาบสีแดงไป เธอซื้อทุกครั้งที่มาเยี่ยมลูอิสนะครับ ไม่รู้จะพาเสียงไง มีใบเสร็จของวันนี้นะครับ รอสักครู่นะครับ แป๊บผ่านไปปั๊บหันกลับมา ไม่เข้าร้านเลยนะ นี่ครับ ได้หลักฐานใบเสร็จ เรียบร้อย จะว่าไปวันนี้ดอกกุหลาบขายดีไม่สวยนะครับ มีคนซื้อกุหลาบไปก่อนหน้าแฟนเหมือนกัน ก็ไม่เห็นมีอะไรเสียหายนี่นา งั้นก็ขอใบเสร็จอันนั้นด้วยแล้วกันนะครับ ได้ใบเสร็จสองนะ ไปกันเถอะ ได้คำให้การการซื้อกุหลาบแดงกับกับกุหลาบแดงเจ๊นะ ไปกันเถอะ อ่าผมได้ละ เราจะเดินตรงไป ไปเลยนะคนคุณ อันนี้จะออกแนววอล์กตูหน่อยๆนะ ก็คือเดินไปเลยครับ โดยอยู่ห้องสองศูนย์สองนะ ก็คือชั้นสอง ห้องที่สอง ชั้นหนึ่งชั้นสอง สองศูนย์หนึ่งสอง หาตัวผู้ต้องหาได้หรือยัง และยังครับท่านผู้การ เราได้รับรายงานว่ามีผู้หญิงหลบหนีไปออกจากการคดี แต่ยังไม่มีการรายงานเข้ามาครับ เราไม่ควรมองข้ามความเป็นไปได้ในการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุครับ ไม่มีความจำเป็นที่ต้องตรวจสอบเพิ่มเติม ผู้หญิงคนนั้นคือคนร้ายไม่งั้นมันคงไม่หนีวิ่งหนีหรอก อย่า ฉันไว้ใจนายนะเฮ้ย เฮ้ยใช่ไหม ผมห่างจากระยะประมาณฟุตกว่าฟุตครึ่งสองฟุต ถ้าตัวหนังสือมันก็เล็กมากเลย มี ท่านผู้การ แล้วก็อีกคนชื่อเฟส ใช่ไหม คนที่ยืนเนี่ย ดูชื่อนะ ดูเหมือนว่าเธอจะอืมอย่า ดูเหมือนว่าเธอ จะกลับมาที่นี่เองนะ เอ๊ะเอ๊ะ แล้วนายล่ะ เป็นใครกันล่ะ ก็คอสนักสืบเอกชนฉันรับทำคดีให้เธออยู่ โอ้ เหนื่อยเลยนะ เพราะทุกอย่างทุกทุกหลักฐานชี้ที่เธอคนนั้น ว่าแต่นายล่ะ อ่ะอ่ะเออเดี๋ยวนะ ว่าแต่นาย ทำไมไม่จับเธอล่ะ นายเป็นตำรวจไม่ใช่เหรอ โอ๊ย โอ้ย มาต่อยฉันทำไมเนี่ย ก็เลยจะทำให้ฉันถูกจับนี่นะ มาเลยนะ เสียงนุ่มลึกมาก ตอนนี้ที่มาที่คอแห้ง จากนี้ คุณจะไม่จับฉันงั้นเหรอ ก็แค่ตอนนี้นะ หากอยากชิบหาย ฉันให้เวลา นายสำรวจที่เกิดเหตุ หนึ่งนาทีสามสิบวิ หลังจากครบนาทีครึ่งแล้ว นายต้องทำหลักฐานที่แสดงว่าเธอไม่ใช่ฆาตกรแม่ฉันอยู่ หากว่านายหาหลักฐานที่พิสูจน์เรื่องนั้นมาไม่ได้ เธอก็จะถูกจับ ฉันก็ยึดใบอนุญาตนักสืบของนาย ตกลงไหม เดี๋ยว เพิ่งได้เลยนะ ทำงานวันแรกโดนยึดเลยเหรอ ยังไงคอร์ส เราเชื่อใจเธอว่าเธอไม่ได้ทำจริงหรือเปล่า ครับ ทำไมคุณต้องทำ ตกลง ฮะ งั้นก็แค่เธอ ไปหาฆาตกรตัวจริงกัน นี่ขนาดใช้ของ ดูนะ ยังกันนี้เลยครับ ดีกันอยู่เลย ไม่ใช่คงคือ ขยับมานิดนึง วางแขนไม่ทันมาหน่อย ว่าต่อไปก็คือเราต้องวิ่งกันแบบป่าราบ หลายไฟล์เหลือเกิน ไฟล์สองนะครับ จริงๆแล้วผมก็ทับไฟล์เก่าได้ Roses Room ชื่อสถานที่เป็นภาษาอังกฤษหมดแล้ว เออ เออ หาหลักฐานเจ็ดชิ้น เลือดหลาจับแล้วกุหลาบสีแดง ใช่เรือห้า ใช่ไหมเรือ วันดอคนโบ ต้องฆ่าเลยโอ้ยอะไรดีขึ้นเอง หนึ่งเจ็ด ร้อยเลือด จะสมบูรณ์ไงเรื่องเยอะ เอออ่า เปล่า ตัวใครจะกลัวเลือดครับ เร็ว สองนาทีสองวินาทีเดียวแล้วว่า โอ้รีบมากเลย เร็ว เก้าอี้อะไรโต๊ะกอง กองน้ำเข้าไปใส่หนังสือหรือเปล่านะ นอนไม่ได้ยังไงใช่ไหม เร็ว โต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 ที่โอเอ็นไม่นานพวกเธอโลก บอกให้สายกินอิ่มแล้วแท้ ตู้เย็นตู้เย็นตอนนี้กูรีบเร็วถังขยะขยะด้วยเดี๋ยวจะมาเลย ไม่มีอะไรเลย เตียง ดูเหมือนจะถูกใช้บ่อย ครบ โอเค เดี๋ยวอ่านไม่ทัน คือสอบแบบนี้แบบอ่านไม่ทัน หาหลักฐานน่าจะครบหมดแล้ว แต่ยังหาทางแก้ต่างให้แฟนไม่ได้เลย มีหรือเปล่านะ หลักฐานแก้ต่างน่ะ ก็มันมีครับ แต่ติดอย่างเดียว ชิ้นไหน ลืมไปแล้ว ลืมไปแล้วไหนหลักฐานแก้ต่าง วาย นายคิดอะไรออกแล้วแหละลืมสักทีนะ ภาคผิดครับ ภาค ภาคเองเลย อ่า ไม่อะ คิดไม่ออกจ้า บ้าเฮ้ย คิดสิ คิดสิ คิด ชื่อเกมชื่อ episode ของเกมติ้งของผมนะคิดคิด ดูเหมือนว่า จะคิดไม่ออกสินะ ฉันน่าผิดหวังจริง ฉันอุตส่าห์คาดหวังไว้ สุดท้ายก็เลว ดูเหมือนว่านายจะทำตามที่ฉันขอไม่ได้สินะ เสียใจด้วย แต่ฉันต้องจับกุมเธอ โดยที่ใบอนุญาตของนายน่ะ อืม ไม่นะ อย่าเอาใบอนุญาตเข้าไป บ้าเฮ้ย มันต้องมีทางสิ ในห้องที่ ในห้องนี้อาจไม่มีหลักฐานแก้ต่างนะ ต้องหาทางเพื่อสร้างโอกาสให้เราได้สืบสวนต่อ อย่างเช่นการสอบสวนพยาน เลือกหลักฐานหรือคำให้การที่ใช้แก้ต่างจากเมนู มีโอกาสผิดได้สามครั้ง เอาเลยครับ เรื่องงานหนัก จะตายกันตรงนี้แหละ โอ้โห แล้วมีตั้งกี่ชิ้นน่ะ เรามาไล่ดูทีละชิ้นนะครับ ใบเสร็จหนึ่ง ใบเสร็จ รับเงินร้านค้าหน้าอพาร์ตเมนต์ รายการซื้อกุหลาบสีแดงเวลาบ่ายสี่โมง ใบหนึ่งก็เป็นรายการซื้อกุหลาบสีขาวเวลาบ่ายสาม กุหลาบสีแดง ช่อกุหลาบสีแดงสด รอยเลือด แอ่งเลือดจำนวนมาก เธอน่าจะ เลือดน่าจะเป็นของลูอิส ศพ ตำแหน่งศพของลูอิสอยู่ติดกับรอยเลือด ถังขยะ ถังขยะในห้องมีขยะอยู่เต็ม ตู้เย็น ตู้เย็นในห้อง มีอาหารกึ่งสำเร็จรูปเป็นส่วนใหญ่ กล่องลัง กล่องลังที่เก็บหนังสือ เตียง เตียงมีร่องรอยการนอนเป็นประจำ อันนี้เป็นคำให้การนะซื้อกุหลาบแดงแฟร์ซื้อกุหลาบแดงครั้งที่มาเยี่ยมลุยส์ แล้วคำให้การของแฟร์หนึ่ง แฟร์เดินกลับจากโรงเรียนเพื่อเยี่ยมลุยส์แฟนของเธอ แฟร์ซื้อกุหลาบที่ร้านค้าด้านหน้าก่อนจะเข้าไปในห้องและพบศพของลุยส์ แฟร์วิ่งหนีออกมาเพราะมีคนมาพบเข้า อะไรวะ คือ เกมนี้มันจะมีข้อดีนิดนึงคือข้อความสำคัญนะครับ อย่างเช่นชื่อตัวละครหรือว่า keyword อะไรเงี้ย มันจะเน้นสีให้ เมื่อกี้คำที่เน้นสีคือการสอบพยานใช่ไหม หรือจะเป็นคำให้การของแฟร์สาม เพราะว่าแฟร์วิ่งหนีออกมาเพราะมีคนมาพบเข้า ก็แสดงว่าต้องมีพยานใช่ไหม คือผมบอกว่าผมเล่นแล้ว ลืมแล้ว เออ ใช่ไหมวะ น่าจะใช่นะเพราะว่ามีคนมาเห็น ก็ต้องมีพยานว่า เห็น ว่าแฟร์เป็นคนฆ่า เราต้องสืบพยานต่อ โอเค งั้นผมเลือกนี้นะครับ ถ้าไม่ถูกเลยสองครั้ง ใช้ ทำงาน พยานนั่นเหรอ เดี๋ยวสิ นี่มาแล้ว มีอะไร นายก็รู้นะ คดีนี้น่ะ มีพยานปฏิเสธด้วย เอ๊ะ ฉันขอให้มีการสอบสวนพยานคนนี้ก่อน นายเอาพยานความที่สูงเหมือนกัน แต่ผมยังไม่ได้เรียกตัวพยานคนนั้นมาสอบสวน แล้วก็คงไม่ทำตราบใดที่ไม่มีหลักฐาน ง่ายหรอก ฉันจะสอบสวนพยานคนนั้นเอง นายเข้าใจหรือเปล่า เราควรมองว่าผู้หญิงคนนั้นฆาตกร นายไม่ใช่แค่โจรบุกไปมาเธอ แต่นายต้องถูกจับ จับอะไรอ่ะ ครับ ทำไมนะ ก็บอกแล้วนี่ว่าฉันเชื่อใจเธอ นายตัวพยานนั้นมาเลย ฉันจะสอบสวนและพิสูจน์ว่าแฟร์ไม่ได้ฆ่าใครให้ได้ ไปที่สำนักงานไม่ต้องห่วงฉันจะเรียกตัวพยานที่เป็นคนตามของนายให้เอง ขอบใจนะ Mission complete ครับ ถูก แสดง การสันนิษฐานการเป็นนักสืบของผมยังใช้ได้อยู่ อันจริงผมเล่นรอบแรกคือเป็นชั่วโมงตอนนี้ประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นาทีแล้ว ยังเหลือประมาณครึ่งเรื่องครับ ผมจะตัด part ตรงนี้ว่า งั้นผมขอตัด part ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็เป็น Disorder Episode หนึ่ง Part หนึ่ง แล้วก็ ขอบคุณที่ติดตาม channel ผมมานะครับ บางคนอาจจะมาใหม่ ใครมาใหม่ก็อย่าลืมนะครับ กด subscribe นะครับ เลื่อนจอไปด้านล่างเลย ไม่ก็ออกจากหัวเต็มจอครับ แนวตั้ง ปุ่มสีแดงๆนะครับ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เออ กดเลย ส่วนใครที่กดแล้วไม่ต้องกดซ้ำนะครับ เดี๋ยวจะพลาดคลิปใหม่ๆของผมนะ ผมบอกเลยว่าการอัพคลิปผมมัน แล้วแต่อารมณ์ แล้วแต่เน็ตด้วย บางทีก็โพสต์ตั้งแต่สองทุ่มเสร็จตีสามตีสี่ ยังไงก็ อย่าลืมไปกดไลค์เพจกด subscribe channel แล้วก็ดูคลิปของเราเยอะๆนะครับ ร้อนตัง เราเล่นอยากให้มีความสุขครับ เรื่องตังอีกเรื่องหนึ่ง ไม่ต้องหาเกมฟรีเล่นนะครับ ถ้าผมหวังตังค์วันนี้ผมซื้อเกม Steam ราคาแพงๆดังๆมาเล่นให้ดูแล้วล่ะ อันนั้นเรา เป็นเรื่องของอนาคตถ้าเรามีสปอนเซอร์ จริงๆก็ผมก็ไปหาสปอนเซอร์อยู่นะ แต่ว่าเขามี request เรื่อง subscribe ไง subscribe เราไม่ถึง เราก็เลย ให้เขาเป็นสปอนเซอร์เราไม่ได้ แหมน่าเสียดายนะ ก็อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ของเราครับ แล้วก็รายการ เก่งทอล์ก น่าจะมาทุกสัปดาห์ ไม่ก็สัปดาห์เว้นสัปดาห์ แล้วแต่อารมณ์ และความสามารถในการตัดต่อ คือวันนี้ ไม่รู้เครื่องผมยีหรือเปล่า อ่า render คลิป ประมาณ สี่ห้า ครั้ง โปรแกรมปิดเองตลอดเลย เด้งนะครับ โปรแกรมเด้ง เครื่องอาจจะยีเดี๋ยว อัด Disorder episode นี้เดี๋ยวผมจะ แปลงไฟล์แล้วก็ปิดเครื่อง พักเครื่องก่อน แล้วยังไงเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ KGR ไปก่อน สวัสดีครับ น้องๆนะ เป็นการพากย์เสียงที่เหี้ยมาก